สวัสดีครับเพื่อนรักทุกคน ผมนายจันเจ้าจากช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว วันนี้เรามาดูดวงความรักรายสัปดาห์ของชาวราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มิถุนายน ถึง 22 กรกฎาคม และสำหรับผู้ที่ทราบว่าตัวเองมีลัคนาอยู่ในราศีกรกฎ ก็สามารถฟังคำทำนายนี้ได้เช่นกันครับ การทำนายในครั้งนี้มีผลในช่วงวันที่ 6 ถึง 12 ตุลาคม 2568 และในตอนนี้เป็นพลังงานสำหรับเพื่อนๆที่ยังโสดนะครับ ส่วนใครที่มีคู่แล้ว ช่วงกลางของคำทำนายสามารถเลื่อนไปฟังได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆชาวกรกฎที่ยังโสด สัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาที่หัวใจเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ความรู้สึกดีๆ เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ คุณอาจกำลังเปิดใจ หรือมีใครบางคนเข้ามาทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงขึ้นอย่างไม่รู้ตัว ไพ่ใบแรกของคุณคือ 1 ถ้วย ไพ่แห่งการเริ่มต้นของความรักและความสุขทางใจ มีแนวโน้มว่าคุณจะได้พบใครบางคนที่เข้ามาด้วยความจริงใจ หรือเริ่มรู้สึกพิเศษกับคนที่เคยเป็นเพื่อนมาก่อน ไพ่ใบนี้ยังสื่อถึงการเริ่มต้นใหม่ที่อบอุ่น เป็นความสัมพันธ์ที่มาจากพลังงานดีๆ ไม่เร่งรีบแต่มั่นคง ไพ่ใบที่ 2 คือ 9 เหรียญ ไพ่แห่งความมั่นคง และการดูแลตัวเองอย่างมีคุณค่า คุณอยู่ในช่วงที่รักตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าของตัวเองชัดเจนกว่าเดิม และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้คุณดูน่าดึงดูดในสายตาคนอื่น บางคนอาจมีคนเข้ามาสนใจ เพราะเห็นว่าคุณมีความเป็นตัวของตัวเอง และมีเสน่ห์แบบสงบ พอหมออยากบอกว่าจงรักษาพลังนี้ไว้ เพราะมันคือแม่เหล็กของความรักที่แท้จริง ไพ่ใบสุดท้ายคือ 7 ไม้เท้า ไพ่แห่งการปกป้องหัวใจและการยืนหยัด คุณอาจยังมีความกลัวบางอย่างในใจ กลัวผิดหวัง กลัวซ้ำรอยเก่า หรือกลัวว่าความสัมพันธ์จะไม่ยั่งยืน ไพ่ใบนี้บอกว่า ถึงคุณจะกลัว แต่คุณก็ยังกล้าที่จะยืนอยู่ในที่ของตัวเอง ไม่ยอมลดคุณค่าของหัวใจเพื่อใคร พ่อหมออยากให้คุณภูมิใจในตัวเอง เพราะนี่คือช่วงเวลาที่คุณกำลังเติบโต และความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามา จะเห็นคุณค่าในตัวคุณจริง ๆ สรุปพลังของคนโสดราศีกรกฎในสัปดาห์นี้ ความรักกำลังเริ่มต้นใหม่อีกครั้งอย่างนุ่มนวล อาจมีคนเข้ามาแบบช้าๆ แต่แน่นอน และสิ่งสำคัญคือ คุณต้องเปิดใจโดยไม่ต้องกลัว เพราะครั้งนี้คุณไม่เหมือนเดิม คุณแข็งแกร่งขึ้น และรู้แล้วว่าความรักแบบไหนที่คู่ควรกับหัวใจของคุณ ต่อมาสำหรับเพื่อนๆที่มีคู่แล้วไพ่ของคุณในสัปดาห์นี้มีพลังของอารมณ์ ความอ่อนไหว และความต้องการที่จะเข้าใจกันให้มากขึ้น คุณกับคนรักอาจอยู่ในช่วงปรับจูนหัวใจ ไพ่ใบแรกคือ อัศวินถ้วย ไพ่แห่งความโรแมนติก ความอ่อนโยน และความรู้สึกที่แสดงออกจากใจแท้ๆ คุณหรือคนรักอาจพยายามเข้าหากันมากขึ้นในช่วงนี้ บางคู่เริ่มกลับมาส่งพลังรักให้กันผ่านคำพูดหรือการกระทำเล็กๆ น้อยๆ เป็นช่วงเวลาที่ความรักเริ่มหวานขึ้นอีกครั้ง ไพ่ใบที่ 2 คือ 8 เหรียญ ไพ่ของความมั่นคง และการดูแลตัวเองอย่างมีคุณค่า บางคู่กำลังอยู่ในช่วงที่ต่างฝ่ายต่างมีสิ่งให้คิด หรืออาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์เริ่มซ้ำเดิม จนอยากได้พื้นที่หายใจ ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงการจบ แต่หมายถึงการได้หยุดพัก เพื่อมองย้อนกลับมาว่า ความรักครั้งนี้ยังเติมเต็มหัวใจเหมือนเดิมไหม ไพ่ใบสุดท้ายคือ เด็กไม้เท้า ไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่และความกระตือรือร้นในความรัก หลังจากผ่านช่วงอารมณ์ที่ขึ้นลง คุณจะกลับมารู้สึกอยากทำให้ความสัมพันธ์สดใสอีกครั้ง บางคู่มีเกณฑ์จะได้ทำกิจกรรมหรือทริปเล็กๆ ร่วมกัน ที่ช่วยเติมไฟในความสัมพันธ์ให้กลับมาอบอุ่นเหมือนวันเก่า สรุปสำหรับคนมีคู่ราศีกรกฎในสัปดาห์นี้ ความสัมพันธ์ของคุณกำลังปรับตัวไปสู่จุดที่เข้าใจกันมากขึ้น แม้จะมีอารมณ์หรือความไม่แน่ใจบางอย่าง แต่ถ้าเปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ทุกอย่างจะกลับมาอ่อนโยนและแน่นแฟ้นกว่าเดิม อย่าลืมนะครับ การทำนายนี้เป็นแบบภาพรวม หากต้องการคำทำนายที่ชัดเจนและแม่นยำขึ้น ต้องดูดวงแบบรายบุคคล และโปรดจำไว้ว่าการทำนายต่างๆ เป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิต ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราเอง ขอให้เพื่อนรักทุกคนได้รับพลังงานดีๆ ไปจากผม นายจันเจ้า แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงานกันด้วยนะครับ ผมรับปากว่าทุกคอมเมนต์ ทุกข้อความที่ส่งมาผมอ่านหมด และจะตั้งใจตอบทุกคำถามเมื่อมีเวลาและมีกำลังใจจากทุกคนครับ